ดูครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับผมนะ
ดูครับผมดูดิครับอืมกินไม่กินกินไม่กิน กินไม่กิน กินไม่กิน โอ้รู้มากจริงๆเลยครับผม จ้องแต่จะกินเหยื่อเป็นอย่างเดียวเลยครับท่านผู้ชมนี่ในนี่ของจริงนะครับไม่ใช่ในเกมนะท่านผู้ชมนะ ดูครับผม ขึ้นมาเต็มท้องเรือเลยครับ สวยงามจริงๆครับผม ดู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  อืม
เห็นไหม
ดูเหยื่อลงไปแล้วนะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาเวียนแล้ว ไม่กินครับท่านผู้ชมครับชักชัก ไม่ ตามมาอย่างเดียวครับผม
หนูเล่น
นู่นนู่นโดนโดนดอกนี้โดน โดนโอ้ไอช่วงเวลามันเข้าพนันนั่นนบต้อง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 ทำให้เหมือนปลาเป็น ผมมันเข้ามาไกลทำทำให้เหมือนปลาเป็น โอ้
รู้มากนะ
มันคงจะคิดว่าเพื่อนกูหายไปก็เพราะเหยื่อแบบนี้แน่เลย นั่นนั่นนั่น นั่น ดูครับดูครับ เอ้ยเอ้ยอืม เอ้ยอืม กินไม่กินกินไม่กิน กินไม่กิน กินกินกินไหมกินไหม ไม่เอาครับท่านผู้ชมครับ เออ อีโตมอน
ลากเลย เลยลากเลย
มาเลยครับ เอาอึ๊บ
แล้วบอกโยนทั้งนบลากเลยนบมันกินเลยแหละ
ปุ๊บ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 
ปนะมันรู้แล้วมันไม่กิน
อืมดูครับผมจะโดดขึ้นเรือแล้วครับท่านผู้ชม
นี่นะบนดำหนูนะมันร้อนไม่เลยนะ
เอาเลยโยนทั้งลากเลย
โยนโยนโยนแล้วละ
อย่าหยุด
หยุดไอ้ไอ้
เอ้ย
ลัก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 
เออโยนทั้งลากมาเลย
ลัก ลัก ลักเอาไหมเอาไหมไหมโยนไหมล่ะ
เอาแล้วพื้นเลือตาเดียว
โยนไหมล่ะ
เกี่ยวได้ปะนั้นอยู่ บอกเลย
เชื่องมากครับท่านผู้ชมครับดูดิ เธอว่ายเล่นอยู่ ต้องนบ
ไปไม่ไปไปลง
เอาดูดิ
โยนหนึ่งลากยาวเลย
มาแล้วกำลังมาครับผมโดนไอ้จ้าจังหวะนั้นเลยนบต้องถกอืม
โอ้ยยาวเลย
เออนั่นเดียวไอ้ยามันต้องใจ
มันลุกจากว่ากันไปลง
อุ้ย
ที่นี่ตก
เอาไม่แล้วไม่แล้ว อ้าว
เอ้ย ยืดให้รู้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ลากมาเราพอได้เห็นเหยื่อก่อนถึง
ลากยาวเลย
เอออันเละ
ไม่ต้องหยุดเลย
เออ
อ่าปนั้นมันมากินไหม
เออ เออดูดูตามมาดูตามมาท่านผู้ชมดูตามมา แน่
เป็นยิงป้ายิงไงนะบุบเดียวนี้
รู้เยอะนะเธอเนี่ย
ทีเดียว
เลียดสิ่งเล็กๆได้มันนี่มันมากินกินยา
อ่ะ ลองทำว่าลากยาวเลยที่ ลากยาวไม่ต้องหยุดลากยาว หลักยาว เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันหาปาก
ปากเลยกี่เดียวนี่บเลยบเลย
เอ้ ย
เลยเบ็ดนี่
ไปมาโชว์ความเก่ามั้งไงติ
ดูมันไม่ได้เว้ยเดี๋ยว
อ๋ออ๋ออ๋อถ้าไม่กินก็ไม่ว่ากันเอาเราไม่บังคับ เอออย่าไปเที่ยวติดอวนเขาล่ะโอเคท่านผู้ชมฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ